สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจติยา โนนทิง รหัสนิสิต หกเจ็ดสองศูนย์หกศูนย์สองแปดห้าสาม ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ตึก eds สาม ห้อง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ ว่าภายในห้องจะมีอะไรและมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าตึก eds สาม แล้วนะคะ ด้านหลังนี้เองค่ะ เราจะพาทุกคนเดินไปดูห้อง หนึ่งศูนย์เจ็ด กันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้อง หนึ่งศูนย์เจ็ด กันแล้วนะคะ เราจะพาไปดูด้านในกันค่ะว่าภายในห้องมีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาภายในห้องนะคะ อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเปิดไฟได้เลยนะคะ โดยสวิตช์ไฟเดินเข้ามามันจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ เมื่อเราเปิดไฟเสร็จแล้วเราก็หยิบรีโมทแอร์ที่อยู่ข้างตรงสวิตช์ไฟมาเปิดแอร์ได้เลยค่ะ รีโมทอ่ารีโมทตัวนี้นะคะ เป็นรีโมทตัวเดียวสามารถเปิดแอร์ได้ทั่วทั้งห้องค่ะ แต่จะมีแอร์ตัวหนึ่งที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของห้องนะคะ เสียค่ะ หรือถ้าอุปกรณ์ภายในห้องอย่างอื่นเสียหายหรือชำรุดนะคะ สามารถติดต่อพี่เอี้ยงหรือพี่มะเดี่ยวได้ที่ห้องตรงข้ามลิฟต์ด้านหน้าเลยนะคะ ในระหว่างทางที่เราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าตรงพื้นเนี่ยจะมีปลั๊กไฟอยู่ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ทุกคนใส่รองเท้าผ้าใบเข้ามาเรียนในห้องนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องอาหารการกินค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้กินให้เสร็จเรียบร้อยที่ข้างนอกห้องแล้วก็ค่อยเข้ามาเรียนในห้องนี้ค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายต่อตัวเราเอง ต่อมานะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการเปิดคอมพิวเตอร์ในห้องนี้มีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเปิดเครื่อง ยู พี เอส ก่อนนะคะ โดยเครื่องจะอยู่ด้านล่างค่ะ เมื่อเรากดแล้วถ้าขึ้นไฟแบบนี้ก็คือเครื่องใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วเราก็กดปุ่มคอมตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นแสงแบบนี้ก็คือเครื่องใช้งานได้ตามปกติค่ะ แล้วเราก็รอให้จอแสดงผลนะคะ เมื่อคอมพิวเตอร์นะคะ ประมวลผลเสร็จแล้วก็หน้าจอคอมเราจะเปิดขึ้นมาในหน้านี้ให้เรานะคะ เข้าล็อกอินโดยกรอกรหัสนิสิตของเราเองแล้วก็ password นะคะ เพื่อเข้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ตของมอค่ะ เมื่อเรากรอกรหัสนิสิตแล้วก็ password ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นหน้านี้ค่ะ ก็คือเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ตามปกติเลยค่ะ เมื่อเราใช้งานคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปิดเครื่องก็คือกดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม shutdown ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเรากดปุ่ม shutdown เสร็จแล้ว ให้เรากดไปที่เครื่อง ยู พี เอส ที่เราเปิด ก่อนเรียน นี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นในห้องนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเมื่อเราเปิดใช้คอมพิวเตอร์ภายในห้องแล้วอย่าลืมปิดเครื่องให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านหน้าห้องนะคะ อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือ เอาปุ่มเบรกเกอร์ขึ้นนะคะ ทั้งสองอัน ในส่วนของตู้ตัวนี้นะคะ จะเป็นการเปิดเครื่องเสียงค่ะ เราเปิดตู้ออกมาแล้วเราก็กดปุ่ม power ตรงนี้นะคะ เราจะสามารถใช้เครื่องเสียงภายในห้องได้ แล้วก็สามารถ ใช้ ไมโครโฟนตัวนี้ ได้ด้วยนะคะ การแชร์หน้าจอในห้องเรานะคะ ก็จะมีอยู่สามแบบค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นสมาร์ทบอร์ดค่ะหรือคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นั่นเอง วิธีการเปิดนะคะก็คือเปิดตรง สวิตช์ด้านหลังตรงนี้นะคะ ให้ไฟมันติดค่ะ แล้วเราก็จะมากดปุ่ม power หลังจากที่เปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากดปุ่ม power ตรงนี้ หรือ ใช้รีโมทตัวนี้ในการกดปุ่ม power นะคะ ถ้าถ่านหมดก็แจ้งพี่เอี้ยงแล้วก็พี่มาเดี่ยวได้ค่ะ สมาร์ทบอร์ดหรือคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ตัวนี้นะคะ สามารถแชร์หน้าจอมาจากโน้ตบุ๊กของเราได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถนะคะ touch screen หรือว่าใช้นิ้วนะคะสัมผัสหน้าจอต่างๆได้ แต่ว่าตอนนี้ เครื่องไม่ได้เปิดค่ะ อันต่อมานะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ก่อนที่เราจะเปิดต้อง เราจะต้องเอาเบรกเกอร์สองอันที่ด้านโน้นขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้รีโมทตัวนี้นะคะในการเปิด แล้วเครื่องนะคะก็จะฉายจอมาตรงหน้ากระดานตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตู้นี้ค่ะ จะมีปุ่มที่สำคัญอยู่สี่ปุ่มค่ะ ตรงนี้จะมีคู่มือให้นะคะ โดยปุ่มแรกนะคะจะเป็น ปุ่มของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์สมาร์ทบอร์ดที่อยู่ตรงโน้นค่ะ ปุ่มที่สองนะคะจะเป็นปุ่มของ เครื่อง Visualizer นะคะ หรือเครื่องฉายสามมิติ หรือเรียกอีกอย่างว่าเครื่อง Ever นะคะ เราถ้าสมมติเรามีสื่อการสอน เราสามารถเอาสื่อการสอนของเราค่ะมาโชว์ตรงเครื่อง Visualizer ตรงนี้ได้ค่ะ สามนะคะจะเป็นโน้ตบุ๊กค่ะ โน้ตบุ๊กนี่ก็คือสมมุติเราเอาโน้ตบุ๊กของเรามาเองนะคะ เราก็สามารถใช้สาย เอช ดี ไอ นะคะเสียบโน้ตบุ๊กของเราแล้วเราสามารถใช้สื่อการสอนของเราที่อยู่ในโน้ตบุ๊กของเราขึ้นจอได้ค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นกล้องคาเมล่านะคะ ก็คือกล้องที่อยู่ภายในห้องค่ะ สามารถดู ในขณะที่เรานั่งเรียนหรือทำงานภายในห้องได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ เมื่อทุกคนใช้ ทุกอย่างในห้องเสร็จแล้วให้กดปุ่ม shutdown ให้ปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนออกจากห้องปิดไฟปิดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ถ้าสิ่งของในห้องนะคะ มีอะไรเสียหาย หรือมีอะไรชำรุดให้ติดต่อพี่เอี้ยงกับพี่มะเดี่ยวที่ห้องตรงข้ามลิฟต์ได้ค่ะ